นี่ก็ วันนี้เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ เดี๋ยว จะมีจ่ารอดเป็นคนยกป้ายให้เข้านะครับ เพราะว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่ คุณปิวแสดงความบริสุทธิ์ใจ ก็ลงชื่อไว้ ลงชื่อไว้ฮะว่าพวกเรามาเที่ยว ไม่ได้ประสงค์สิ่งใด นอกจาก จะดู วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนา เพราะที่นี่ก็ มีผีเสื้อละชักเริ่มมีผีเสื้อ เยอะ ก็หิวนะฮะที่เนี้ยก็มีอดอยากต้มน้ำกินแล้วมีกระทะเก่าๆใบที่ ล้างลาจากการทำอาหารมานานแล้ว ครับ ลงบัญชีไว้ ลงสมุดไว้เรียบร้อย ทวิต เปิดก็ไม่ดังเพราะไม่มีสาย เห็นดีอยู่อันเดียวเก้าอี้อันเนี้ย เก้าอี้อันนี้ดีมากเลย ครับก็ มาถึงนี่นะครับ รายงานโดยท้องใหญ่ อ้าวคุณฟิวเปิดเอง เปิดเองเดี๋ยวผมปิดเอง ผมเป็นคนปิดคุณปิวเป็นคนเปิด ครับ เปิดผมเป็นคนปิดคุณปิวเป็นคนเปิดเราเซ็นชื่อไว้แล้วครับ เซ็นชื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่น้องตา อันแน่ออนทัวร์
อันแน่ออนทัวร์
กินเที่ยวนอนออนไลน์
โอเคครับ ดูพี่ตีใหญ่นะพี่ตีใหญ่ ในช่องมีคนติดตามเยอะยัง
<laughs> มีคนติดตาม6 คน <laughs>
จะเป็นลิงก์เพื่อนๆให้